เดี๋ยวเราจะข้ามไปกินข้าวที่มาเลเซียนะครับผม นี่เช้านี้นะครับผมมีซาลาเปา สำหรับท้องไว้ก่อนนะครับผมเพื่อ หิวตอนไปทางตอนอยู่ที่ทางนะครับผม เกิดเรื่องว่า
เรากำลัง
จะไป
ไปที่มาเลเซียกัน
ไปมาเลเซีย
ไปทำอะไรหรอ
ยกขาให้ดูก่อนดิ ดูสิ ตาตุ่มแตกเป็นอุปสรรคไหมลูก
ไม่
<laughs> เราไม่ไงถามเจ้าตัวเขาก่อนเป็นอุปสรรคไหม
ไม่
ดีมาก
พอได้อุ้ม
อะไรนะ
ได้อุ้มปกติไม่ได้อุ้ม
ได้อุ้ม ไปใครหิวข้าวจะไปกินข้าวที่มาเลเซียบ้าง
ไม่ หิวเลยอ่ะ
จริงเหรอ
ไม่ละหิว
ในน่าหิว เดี๋ยวจะดูคนไม่หิวสิอุ้ยเบาๆตีหัวน้องเบาๆแค่นี้น้องก็บงบงแล้ว เจนแค่นี้บงแล้วใช่ไหม ตีมากกว่านี้จะบงบงกว่านี้แล้วใช่ไหม
บังบัง
เดี๋ยวทะเลาะกันเดี๋ยวทะเลาะกัน นี่แหละค่ะเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวที่เมืองนอก
เจ้าบ่าวรอดูนู่นถ่ายรูปกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวหน่อย
มาดูปลากุเลายักษ์
อุ้ยอุ้ย
ตัวเท่าเอเดนเลยนะเนี่ยตัวเนี้ย
อุ้ยน่ารักเอเดน
เราจะรู้ได้ไงอะว่าช่องมันเป็นยังไง
ไปเดี๋ยวเราจะข้ามไปมาเลเซียกันแล้วเด็กๆมาเร็ว พร้อมไหมพร้อมไหมไปมาเลเซียไปใครหิว breakfast บ้าง
น้อง
อ่ะหิวไหม
ไม่หิว
โอเคแล้วแต่ คิริน
Let's go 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 ข้ามด่านกัน แค่นี้เลยไป
นี่แหละ
ร้อนเหรอ เราข้ามมาเรียบร้อยยังไม่อย่าเรียกว่าข้าม
ยัง
ระหว่างประเทศ เราผ่านด่านไทยมาแล้ว
ใช่เรากำลังเข้า
เราต้องผ่านด่านมานี่ไงใต้สุดเขตสยามเราอยู่สุไหงโกลกเราอยู่ใต้แบบใต้
ใต้แบบ อันเนี้ย กรุงเทพ อยู่ตรงนี้ เชียงใหม่อยู่ข้างบนนู้น โกลกอยู่นี่ ใต้สุดเลยเราเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้เลยเรากำลังข้ามไปมาเลเซีย
แสดงว่าตอนแรกเราอยู่
ใช่ อ๋อ
ก็จะเดินมาตรงนี้
ค่ะ
ใช่แล้วเราก็เดินมาตรงนี้สีขาวๆเลย อ่ะ
ตรงนี้ก็เป็นมาเลเซียแล้ว
แล้วเดี๋ ยวตรงไหนสีขาวๆเดี๋ยวแดชชี้ให้ดูตอนเดินไป มา
บอนบอกา
One
ฮะ
บอน
eight
บอนเย
เอาใหม่สิ
One ยัง
บอน
บอน
ไม่เห็นว่า
บอ บอนบอเย
One one eight
Bon Age ไม่ใช่
Bon voyage
จริงๆมันอ่านว่า Bon Voyage ใช่ไหม Bon Voyage
มันไม่ใช่อังกฤษ
แล้วอันข้างล่างอ่ะ
อันนี้ลูกอ่านได้แน่นอน
ไหน
ภาษาอังกฤษข้างล่างอ่ะ
ตัว S อะ
เซลาแม
เซล
Selamat
ไหนยังไม่เห็นเลยตัง
Selamat Jalan จริงๆมันคือ Selamat ปะ
เซล
Selamat Jalan ก็เราจะข้ามแล้ว
สลามัด
Welcome to Malaysia อยู่ข้างหน้า
เฮ้ย
เราสามารถนั่งรถไฟไป
เห็นไหม
นี่นี่นี่เด็กตอนนี้พวกเราเนี่ย
ได้เหรอ
ครึ่งทางแล้ว
ตะเกียสีทอง
นี่ไงสะพาน
เด็กดู เด็กดู ตรงนี้ ตรงเนี้ย เราอยู่ตรงขอบพอดีเป๊ะ
สีทอง
ที่เป็นสีทอง
เดี๋ยวขอดูรูปเมื่อกี้หน่อยสิสีทองไหน
แล้วกำลังจะสีขาวแล้วนี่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 
สุงโกลกบริดจ์
นี่
ถ้าเราข้ามตรงนี้ไปคือสีขาว
เฮ้ยถ้าเราข้ามไปเราต้องทักทาย
นี่
ยังไงลูก
นี่นี่เห็นนี่ป่ะ
ภาษา
ที่เป็นอันเนี้ย
มิงกะลาบามั้งครับ
มิงกะลาบาคือพม่า
ไม่รู้
โอ้เราต้องเลยฝานี้
เออไป
เอเดน
หนึ่ง
เราข้ามไปมาเลเซียพร้อมกันหนึ่งสองสาม
เหยียบมาเลเซียครั้งที่สอง
ครั้งที่สองเหรอ
ครั้งสอง
ใช่ไง
ใช่
เราเคยมาด้วยเหรอ
เคยมา
เคยมาตอนไหน
คิรินเคยมา
ฮะ
คิรินมาคนเดียวมั้งหรือมากับป้า
อ้าวแล้วเด่นมาได้ไง
มาจากตรงนี้ไง
คิรินมาตั้งนานแล้วมากับป้าลานอ่ะ
แต่แบบนี้ไม่เคยมานะ
กับพี่ทิศอ่ะ ฮะ
แบบนี้ไม่เคยมา
อะไรไม่โอ้ สิงคโปร์มาเลไงที่เราไปเที่ยวกันนะ travel อ่ะ
อ๋อ
อันไหนอ่ะ
ตอนนั้นยังไม่มีทีมงานเลย
เราจะไม่อยู่เมืองไทยเราจะไปอยู่ที่เมืองนอกมาอะไร
มาเลเซีย
ถูกต้อง
มาเลเซีย
อะไรนะ
มาเลเซีย
มาเลเซียนี่นะคุณลูก Welcome to มาเลเซียแล้วลูกวิ่งผ่านไปเลยนะ
ฮะเราต้องวิ่งเลยเหรอ
พร้อมไหม
พร้อมไหม
เอาสิ
พร้อมนะหนึ่งเห็นป้ายไหมสองสามไปเหมือนเข้าเส้นชัยอ่ะ
ระวังถึงแล้วถึงแล้ววิ่ง
เย้ เราก็มีความสุขอะไรง่ายๆเข้าเส้นชัยแล้วนะ เราก็ไร้สาระไปเรื่อยอ่ะ
เดี๋ยวเราจะมาขึ้นรถบัสกันนะตรงนี้ ใช่ แล้วก็นั่งรถบัส7 ชั่วโมงไปกัวลาลัมเปอร์
แต่ตรงนี้เป็นท่าบัสจริงเหรอ
ใช่ตรงนี้เป็นบัสขึ้นตรงนี้อ้าวเด็ก
อันไหนมีของดีกว่า
ดูนะอันนี้หนึ่งอันนี้สอง
พี่ยังไม่ได้ดูร้านนี้เลยลูก
เอางั้นเราไปดูก่อน
ใช่ไปดูก่อนเดินไปดูก่อน
ร้านชื่อว่านาซี่
นาซี่แปลว่าข้าว
ข้าวคานอร์อาละ
ใช้ภาษาอังกฤษแต่อ่าน
ไม่เหมือน
เป็นมาลายูอ่านเป็นมาลายู อุ้ยคุณลูกมาดูนี่สิ
ก๋วยเตี๋ยว
อ่านสิ
ซุป
ซุปอะซุป
น่าซุป
ซุป
ดันมีเค
ลม
นี่
เคลุซุปดันมีเคลุ มัมม่าไม่ใช่
กะลับ
กะลับเหรอ
ไม่ใช่
มัมม่ามันคือว่าแปลว่าก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละ ใครจะกินบ้าง ใครจะกิน
แล้วด้านนู้นก็เป็นแบบข้าวแกง
เราไปดูข้าวแกง
ซุปดันมีกระหลุก
แล้วด้านโน้นก็จะเป็นโรตี เขาให้ลูกเลือกลูกจะเลือกร้านไหนไม่มีใคร
ร้านนี้มีก๋วยเตี๋ยวมีข้าวร้านนู้นเป็นโรตี
โรตีกับขนมปัง
ขอไปดูหน่อยได้ไหม
ได้ เรามีเวลาอยู่ไปดูได้ นี่มันแดดตอน8 โมงเช้า
นี่ก็9 โมงแล้ว
ที่นี่เร็วกว่า
ที่นี่เร็วกว่าค่ะ เวลาเราโทรศัพท์เราอ่ะเจอค่อนข้างที่จะแบบสลับกัน
งงไปงงมา
ใช่โทรศัพท์เราก็จะงงๆว่าสรุปประเทศไหนกันแน่บางทีเวลาประเทศเขาก็จะไปขึ้นของประเทศเราอะไรอย่างเงี้ย
เราก็จะงงเพราะว่ามันอยู่ตรงชายแดน
แต่ว่ามันมีขนมปังปิ้งที่อยากจะแนะนำขนมปังปิ้งเนี่ย
นี้เป็นนาซิเลมะ
ให้เป็นยูบอกข้าวเลย
นาซิเลมะ
ข้าวเลย
ข้าวมันใช่ไหมข้าวมันแกง
นาซิเลมะ เป็นอาหารของคนมาเลเซีย เวลาเราขึ้นเอเชีย
เอเชียใช่นาซิเลมะ
ผมต้องหยิบอันไหนเพราะว่าตอนนี้
ไม่เข้าใจสักอัน
นอกจากภาษาไม่ได้
เราไม่รู้รสชาติด้วย
เราก็ไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงถูกไหม
ใช่เอาหนึ่ง
แรนดอมไหม
ในล่าอยากกินไหม เอาแบบไม่เผ็ด ไม่กินนะเนี่ยเป็นขนมปัง
ขนมปัง
ไข่เลย
อันนี้แซนด์วิช
แซนด์วิชไก่ egg mayo chicken slice
หรือถ้าใครจะกินก๋วยเตี๋ยวก็มี nasi air
อ๋อนี่ไง nasi air
ไอ
ไอ
nasi air อันนี้คือเหมือนกับแบบข้าวเปียกอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ข้าวใช่ไอแปลว่าน้ำ
น้
ข้าวน้ำก็คือข้าวต้ม
ำอ๋อข้าวต้ม
ข้าวต้ม
นี่ไงไส้กรอกไข่ขนมปัง
เลือกเมนู
โอ้ยเนล่า
ผ่านไป 3 ชั่วโมงแล้วอ่ะ
ในล่าเออ แล้วจะกินอะไรอะนุ้นเดี๋ยวซื้อมาให้แบบนี้
เฮ้ยเหมือนที่เราไปกินตอนที่ก่อนเข้าเมนตะวัน
ลองเลย ลองเลย
ลองเลย
กินเลย
ลองเลยลูก
ชอบก็ชอบไม่ชอบก็ไม่ต้องกินลูกเราแค่ลองเราต้องลองเฉย
ไม่เอาไข่ต้ม
เป็นยังไงอันนั้นมันเป็นยังไง
อร่อย
ไหน
ไม่เผ็ดเลยเอเดนเขาให้คลุกไปเลยเออเขาไม่ได้จิ้มเขาให้คลุก
ขยันขยัน
เหมือนที่เราไปกินที่อินโดไหม
ใช่ที่ก่อนเราเข้าปาก
ใช่ เหมือนที่กินที่เมนตาวายที่
ที่เป็นไก่แทน
เวสต์สุมาตราเป็นอย่างเงี้ย
ได้เลยน้องลิน
ใกล้เคียงมากเลย อ่ะ ดูดนิ้วเลยคนเนี้ย ยังไงว่ามา
ยังไงคะ
นาซิละมะ
มันได้เลย
เออไหนว่าทายดิ
น่ากินยัง
เนี่ยข้าวใช้ได้เลยได้แล้วใช้ได้เลย
เขากินมือเขาใช้ครบ5 นิ้วเลย
เขากินแค่3 นิ้วเขากินแค่3 นิ้ว
กินแบบฟินมาก
ขนมปังนี่
ฮอทดอกอ่ะใช่ไหมฮอทดอกที่มันเป็นแบบเนี้ยแล้วก็จะกิน
ขนมปังไข่อะไร
จืด
อร่อยมากเลยเหรอ
ขนาดนั้นเลย
สุดะสุดะเรือ
สุดะ
อืม
สุดาไหมคะ
สุดยอดมาก มันคือขนม ลูกมันแตกตรงที่ มันเหมือนจะเป็นของเค็มแต่มันเป็นของหวานด้วย สุดะไหม
สุดาลงสุดาเว้ย
ให้น้องลองหน่อย สุดาเว้ย
หอมเลย หอมเลยมาก
ใช่ อ่ะดีร้านนี้ชื่อว่า
ซายา
เคไดโกปิ
เคไดแปลว่าร้านโกปีแปลว่า
กาแฟเหรอ
กาแฟ
โกปีกาแฟ
ร้านกาแฟ ร้านกาแฟของเรา
โอ้น่า
ร้านกาแฟของเรา
เคไดโคพิซยาถ้าเกิดว่าใครมา ข้ามมานะคะ จากฝั่งสุไหงโกลกก็มาได้
ว่ามอมชอบ
เคไดโกปิซยา
I know you love this one
อันนี้คือ
ไม่รู้แต่อร่อย
นาซีเลมะ
นาซิละมะ
เดี๋ยวมีจะลองนาซีเลมะบอกว่า อร่อย
น้ำเติมตรงไหน
อร่อย เหมือนข้าวน้ำพริก ข้าวน้ำพริกบ้านเรา โอ้อร่อย
อร่อยแล้วว่าไงอร่อยว่าไง
สุไดสุได
สุดา
อ๋อสุดา
สุดาเว้ย
สุดาเว้ย
ตอนนี้เรามาทำกิจกรรมกันนะ อีกกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมคนพื้นบ้านที่นี่เขาทำกันเพื่อใส่นั่นก็คือผ้าบาติก นี่มา มาดู
ทุกคนวันนี้เรามาระบายสี
ระบายสีใช่ระบายสีผ้า
ใครจะได้ทำอ่ะ
ระบายสีแบบนี้
เขาเรียกว่าผ้า
บาติกเราเหรอ
ไม่ใช่ อันนี้คนละแบบ อันนี้ไม่ใช่ผ้าบาติก ผ้าบาติกเป็นผ้าแบบนี้ มันจะเป็นเหมือนเทียน เอาเทียนมาทำเป็นรูปก่อน แล้วลูกก็ระบายสี
นี่เด็กรู้ป่าวว่าแดดเคยทำครั้งหนึ่งนานมากแล้ว15 ปีแล้วอ่ะ แล้วเสื้อตัวนั้นอ่ะยังอยู่ในตู้เสื้อผ้าแดดอยู่เลย เป็นลายยีราฟ
อ๋อหัวหิน
ทำอยู่ที่หัวหิน
ตรงที่เรายืนอยู่เนี่ยมันเป็นโรงงานผ้าปาเต๊ะซึ่งมันจะมีความต่างจากผ้าบาติกนิดหนึ่งปาเต๊ะกับบาติกมันต่างกันตรงที่ปาเต๊ะเนี่ยเป็นลายปั๊มเราจะเห็นลายมันสม่ำเสมอแต่บาติกเนี่ยจะเป็นภาพวาด
อันนี้ไม่ใช่บาติก อันนี้คือปาเต๊ะ
ปาเต๊ะ
บาติกก็คืองานจันติ้งจะเป็นงานเขียนใช่ไหมคะ แต่ปาเต๊ะก็คืองานพิมพ์บล็อก
ซึ่งที่นี่ก็ทำทั้งคู่ป่ะครับ
ทำทั้งคู่ค่ะ แต่ว่าหลักๆแล้วของเราจะเป็นงานพิมพ์มากกว่า
ปาเต๊ะ
เป็นปาเต๊ะมากกว่า
ปาเต๊ะดั้งเดิมเลย
ปาเต๊ะ
แล้วก็ผมมีเซอร์ไพรส์
อ้าว
เราดูกันนะเซอร์ไพรส์นี้หลังสุด
อันเนี้ยมันใส่เป็นเกาะอกได้
อันนี้มันคืออะไร
กางเกงค่ะพี่โล
แม่พี่ก็ไปเจาะรูข้างๆแล้วก็เอาแขนใส่
กางเกงเนี้ยเราสามารถที่จะพับครึ่งแล้วก็ม้วนแล้วก็ผูก
เด็กเด็กอันนี้ลายอะไรอย่าบอก
ลายเสือ
ไม่ใช่
นกฮูก
ที่เรียนมาเมื่อวานไปหมดแล้ว
เสือตัวผู้ตัวเมีย
อ๋อมั่วน
กกระจอก เดน
อ๋อ
เดี๋ยวเดนเห็นอะไรตรงไหนอะ
รู้แล้วลายดอกไม้
ดอกไม้ที่ไหน
ดอกไม้ที่เราไปวัด
เขาเรียกว่าอะไร อะไรนะ
ขนมปังขิงเหรอ
ใช่ใช่ไอ้คนรู้ความจำดีกว่าแม่ดี
เดนเสือ
อ่ะเราไประบายสีกันดีกว่า
เฮ้ยแต่แบบสวยมากเลยนะดูสิ
ปั๊ม
เอากลับบ้านได้
เอากลับบ้านได้ใช่ไหม
อันนี้เอากลับบ้านแปลว่าเราต้องซื้อถ้าเราเอากลับไปเลยไม่ซื้อเขาเรียกว่าอะไรค่าอะไร
ขอ
ค่าของ พร้อมไหมล่ะ
พร้อมแล้วไปทำไม
ได้เลย
แล้วผ้าที่เราใช้กันเป็นผ้าอะไรอะครับ
จะมี3เนื้อผ้าจะมี cotton ร้อย cotton spun แล้วก็เนื้อไหมฟูจีค่ะ
แล้วผ้านี่ใครเป็นคนตัดเย็บครับ
ก็จะมีกลุ่มแม่บ้านกลุ่มซาโลมาปาเตะค่ะ
กลุ่มซาโลมันปาเต้
ซาโลมาเป็นชื่อของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มารวมกันนะคะก็เป็นหนึ่งเดียว
แสดงว่าถ้าจะมาเที่ยวมาซื้อของที่ร้านนี้ก็คือซาโลมา
ซาโลมาปาเตะค่ะก็เราจะมีเพจด้วยเพจซาโลมาปาเตะก็เข้าไปชมได้ค่ะ
เขาไปซื้อของได้
ได้
ที่นี่ส่งให้
ใช่
ส่งฟรีด้วย
จะส่งฟรีให้ค่ะ
แบบส่งไปอเมริกาก็ฟรีอ่ะพี่ก็บอก เด็กๆดมด้วย กลิ่นเหมือนอะไร
ไม้
เหมือนไม้ กลิ่นเหมือนอะไร เทียนดูพี่เขาทำอะไร
ปั๊มอยู่
อันนี้จะเป็นขั้นตอนแรกเลยค่ะเอามาพิมพ์ลายผ้า
ด้วยเทียนจะไม่เหมือนบาติกนะคะปาเต๊ะจะมีเนื้อหนากว่าเพราะว่าจะต้องพิมพ์ทั้งผืนจะใช้บล็อกประมาณ7ตัวในหนึ่งผืนในหนึ่งลายค่ะ
ทำไมเขาต้องพันมือกันด้วยครับ
เพราะว่าเวลาเขาจับบล็อกอะค่ะบล็อกมันคือโลหะทองแดงใช่ไหมคะ
ร้อน
โลหะทองแดงร้อนด้วยแล้วก็มันจะพอเราจับไปนานๆมันจะถูมือแล้วมันจะบาดมือได้
อ๋อเหมือนมันคม
ใช่
อุ้ยสวยเลยลูก
อันนี้คือเรียนจบคาราเต้สายอะไรมาครับ
สำหรับการพิมพ์เนี่ยจะต้องใช้ ชำนาญการอย่างมากค่ะเพราะว่าความร้อนของแต่ละเนื้อผ้าของแต่ละตัวของบล็อกมันจะต่อลายมันไม่เหมือนกันช่างทุกคนเนี่ยเขาจะมีเทคนิคของเขาเองบางคนคือเอาบล็อกที่ถูกน้ำเทียนนะคะมาจ่อหน้ามาแทบมือหรืออะไรเงี้ยบล็อกก็ต้องร้อนแต่ว่าร้อนเกินก็ไม่ได้ค่ะมันจะไม่ทำให้เทียน
เหลว
ใช่
พี่จะใช้ของพี่คือใช้วิธีไหนฮะเอาลิ้นแตะเลยเหรอ โอ้ เด็กอยากดูไหม
อยาก
นี่ลิ้นแตะเลยอ่ะ
ลองแตะ โต๊ะดูโต๊ะมันจะยืดหยุ่นเป็นฟองน้ำพิเศษสำหรับ
เพื่อกด
ใช่มันซึมซับน้ำมันจะเย็นเห็นไหมคะเพราะว่ามันต้องรีบให้เย็นเพราะว่าเทียนมันร้อนไม่งั้นมันจะแห้ง
อ๋อ
ช้าแล้วมันจะเลอะได้ลายมันจะไม่คม
ลายมันจะไม่สวยไม่คม
อันนี้ถ้าเกิดว่าพี่เขาอะกดแล้วมันเบี้ยวเราต้องทำยังไงคะ
ทำผืนใหม่เลยอาจจะไม่ทิ้งค่ะอาจจะไปประยุกต์ทำรูปแบบใหม่แล้วก็มันก็เกิดเป็นสินค้าชนิดใหม่ไปทำกระเป๋ามั่ง
หมวกที่มันจะใช้ผ้าชิ้นเล็กลงมาอะไร
ใช่ใช่ค่ะ
แบร์ทำเบี้ยวอ่ะ
ต้มเลย
แบร์ต้มใหม่เลย
แซวยักษ์
บล็อกอันนี้ค่ะเขาอ่ะจะทำทีละอันเลย
ละเอียดมาก
บล็อกอันนี้เขาทำมือหมดเลยแล้วก็เป็นบล็อกโลหะ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นทองแดงค่ะ
ทำไมถึงใช้โลหะไม่เหมือนกันคะ
ต้นกำเนิดของบล็อกเนี่ยมันจากอินโด มันใช้ทองแดงตั้งแต่ต้นแล้วแต่ทองแดงมันมีราคาแพง
แล้วก็ประยุกต์
ก็ใช้แผ่นสังกะสีหรือว่าอะไรมาเชื่อมแทนแต่ทุกอันนี้ก็คือเชื่อมมือหมดเลย
โอ้มันคมด้วยนะ
คมระวัง
40-50 ปีแล้วนะคะ
อันนี้40-50 ปีแล้ว โอ้ช่างที่ทำอันนี้ก็หายากนะผมว่านะ
ตอนนี้อายุจะ70
มีคนเดียว
คนเดียว
ในประเทศ
ใช่
ในประเทศไทย
อยู่ที่นี่ค่ะอยู่ที่โกลก
ในประเทศไทยมีคนที่จะสามารถทำอันนี้อยู่คนเดียวอายุ
เกือบ70แล้วค่ะ
70ค่าทำแพง ค่าทำแพง เผื่อคนสนใจอยากจะมาเรียนรู้
อยุธยาไม่เคยคิดค่าเรียนด้วยซ้ำ
อ๋อไม่หมายความว่าสมมุติเราไปสั่ง
บล็อก
คุณ
หนึ่งบล็อกใช่ไหมคะ
ครับผม
อันนี้ก็ถ้าอันนี้ก็จะอยู่ที่ 4,500 ค่ะ
อุ้ยน่าไปเรียนรู้กันนะ
แต่มันใช้ได้นาน
ไม่มันใช้ได้40-50 ปี
แต่มันก็ขึ้นอยู่กับคนใช้ถ้าสมมุติว่าการพิมพ์แล้วใช้น้ำหนักเกินทุบอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่ถึงปี ดังนั้นน้ำหนักมือของช่างหรืออะไรแค่ตั้งนิ่มๆไม่ต้อง อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เหมือนบอกเราเผื่อไว้ก่อน
เราแคนเซิลการพิมพ์ระบายไปเลย
ไม่ อันเนี้ยเขาบอกเผื่อไว้ ถ้าปึ้งเนี่ยมันจะพังเลย
วันนี้หนูจะเบามือ
เขาไม่ได้บอกช่างหรอก
บอกเรา
บอกเรา
มาเดี๋ยวทำเลยทำเลย
เดี๋ยว
จุ่มให้มันร้อนก่อน
อันจะเป็นดอกดาราค่ะ
เอาลอง
อยากร้อน
จุ่มเลยค่ะ
เอ็นอยากลอง
จุ่มแล้วก็สะบัด
จุ่มให้สะบัดนิดนึง
สะบัดสะบัดวิ
สะบัดแล้ว
ไม่พี่เขาฟืบอย่างนี้เลย
แค่นั้นแหละ
แรงนะมึงอย่าแรง
ทางอื่นก็ได้ทำแบบนี้ได้
โอ้โหสะบัดน้อย
ต้องสะบัดอีก
มาคือขอลองบ้างส่วนอันนี้ไม่
แก้ตัวแก้ตัว
กดเลยค่ะ
รอเว้ย
กดเลย
พอ
ดูทำเป็นเล่นไป
อ้าว
ต่อเลยต่อเลยน้องลิน
นี่มา
นี่ก็ได้
นี่
ข้างนี่ก็ได้
ถ้าพังเรารู้เลยว่าใคร
เฮ้ย
ได้
ติดเลยชิด
ไม่ต้องกลัวว่าพังค่ะ
เบเบลแล้วเบลแล้วหนึ่ง
ไม่เป็นไรมัมมี่
สวยมาต่อไปเดน
เอาไหมเดนไหม
แขนสั้นนะลูกไปเลย
เทียนนี่มันต้องเป็นแบบเทียนอะไรพิเศษไหมครับหรือว่า
ค่ะเป็นสูตรเฉพาะของปาเต๊ะเลยค่ะจะเป็น5ชนิดในการผสมในเทียน
ว้าว
มันหอมนะหอม
เขาบอกว่าหอมกลิ่นเทียน
เออใช่
วู้
มาเดี๋ยวขอลอง
เดนแห้งแล้วเหรอ
ดู
เดนแห้งแล้วเหรอ
แห้ง
นี่เมื่อกี้เห็นพี่เขานี่
จะแห้งเร็วค่ะ
ดูนะ
อุ้ยสะบัดเก่งนะคะเอ้ย
คมกริบ
ดูดีกว่าทุกคนเลยแดด
คือไม่อยากจะพูดอะแบกไก่
อันนี้แบกไก่
อันนี้พี่กายตั้งในกระทะแล้วก็หมุนๆอย่างนี้ก่อนนะคะ
ครับ
สักประมาณ1 นาทีแล้วก็ค่อยสะบัดแล้วก็มาพิมพ์
เดี๋ยวดูดิลายนี้อ่ะ
อ๋อเราต้องให้มันร้อน
ใช่
ไหน
ช็อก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 เหมือนกัน
เดนระวังนะเดน
นี่ดูนะเดี๋ยวพิสูจน์ให้ดูว่าไม่มั่ว
เฮ้ย
ดูดิดู
อันนี้เอาอีกลายหนึ่งมาใส่ไหมเชื่อใจมัมไหมเดี๋ยวมัมจะมาไว้ตรงนี้
ได้
นะ
ลองดูแล้วกัน
ลองดูแล้วกันเหมือนไม่ค่อยจะ
พอแล้วมึง
เอาแล้วนะ
พอแล้วพี่ยกเลยเดี๋ยวมัน
โอ้โห
พี่จุ่มไม่พอนาทีนึง
มันไม่ร้อนไงว้าต้ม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 ลูกต้ม
แต่ดีพี่เขาทำเสร็จแล้วแป๊บเดียวเอง
ใช่ ของเรายังไม่ โอ้อาชีพเขาลูก
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ขยับขยับ โยกโยกไปค่ะลองดูว่า
ขึ้น
โอ้หนักเลย
ดอกไม้กูไปหมดแล้ว
ขอลองหน่อย
Sorry
คือศิลปะ
แนบไปเลยดิ
อย่าสอน
อย่าสอน อย่าสอน
คุณลูกเอาจริง ๆ มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นเนาะ
นั่นล่าว่าไง
อ้าว เบื่อว่ะ
ไม่อะไรขนาดนั้นอ่ะ
โอ้โหสวยมากเฮ้ยผมสมัครงานที่นี่พอได้อยู่นะเนี่ย
เอาจริงๆนะ
อยากทำ
อันเนี้ย ผ้าผืนเนี้ยจะมีราคามากแต่ราคามาตกตรง
มันติดพื้นเลยมอมของเราน่าจะหนา
นี้เลย อันนี้คือแย่น้องเด่นความไม่น้องเด่นความไม่ชอบ
หัวเราะใส่
คุณลูก
อุ้ยสวยมาก
กายฮารุ
อันนี้มันคือโลโก้ที่นั่นเรานี่
ใช่ นี่ ถ้าเราทำเสร็จปุ๊บเราเอาไปแขวนแบบนี้เลย สวยมากผมขอไม้นี้ด้วยจากบ้านนะ
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้คือใช้มือวาดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ผสมกับบล็อกพิมพ์บริเวณขอบแล้วก็ตัวกลมๆนั่นแหละค่ะ
แล้วผ้านี้ที่มันเป็นสีนี้เพราะว่าอะไรเหรอครับ
เราทาสีพื้นให้แล้วเดี๋ยวกลัวว่ามันจะเลอะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเราจะต้มแล้วก็ส่งไปให้ ทางบ้าน
น่ารัก
ขอบคุณมาก
อันนี้คืออุปกรณ์ระบายสีเหรอคะ
ใช่
ลูกค้า
ถั่วมาก
แล้วก็
เราไม่ระบายสีอันนี้นะ
คนที่เขียนให้คือพี่การ
โอ้ ขอบคุณครับ
ก็คืออันนี้ก็มาให้พี่ลงสีระบายสีใน Family อะค่ะ ให้เล่นสีได้เลยตามที่พี่ชอบอยากได้สีอะไรก็พี่ลงได้เลย
กลัวพัง
กลัวพังไม่พังศิลปะไม่มีอะไรพัง
เอาเลยลูก
อย่างมากก็คือไม่สวยแค่นั้นเลยก็คือไม่สวยแค่นั้นเลย
เดี๋ยวดูพี่เขาก่อนนะว่าทำยังไงนะสรุปคว่ำ
ไม่เป็นไรค่ะ เหมือนว่าในเนี้ยพี่อยากได้สีอะไร
ครับผม
พี่สามารถมาผสมสีได้เลย เหมือนว่าพี่อยากได้สีส้มก่อนเนาะพี่ลงเลย
ปาก
ใช่ก็แค่ระวังระวังอย่าให้ออกแค่ข้างนอกนี้ก็พอค่ะ
ระบาย
ห้ามจุ่มเยอะเกินไป
ใช่ครับ
ระบายอย่าให้ออกนอกเส้น
ใช่ ก็คือพี่ผสมได้เลย
ได้ ลูกทำได้
ลูกทำได้ลูกเก่งอยู่แล้ว
เวลาลูกระบายสีที่บ้านลูกระบายสวยมาก
พร้อมไหม
พร้อมนะ
ไม่เลย
สุดต่อ
ลืมแล้วค่ะทำยังไงนะคะทำอีกครั้งให้ดูนะคะ ลืมแล้วครับแต่กินแม่ไม่ได้ดูทำ
ไม่ได้ดู มาครับมาครับมาอยู่ตรงนี้
ทำหมดเลย ทำหมดเลยครับจะได้ดูเยอะ
พี่จะให้น้องมาลงสีต่อ
มา
เดนอย่าออกจาก
เอาแล้วเอเดนเอา
พี่เอาสีอะไรครับ
ไม่ได้ทำตัวเอง
อุ้ยหยด
โอ้
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลงลายอ่ะไม่เป็นไรอ่ะ ทำอย่างนี้นะ ลงเลยลงเลยลงในเอเลยลูก
บาติกลงสีบาติก
โอ้ดูดิ พี่เขาก็เนียนขึ้นมาทันทีเลย
โอ้ยดูเอเดนทำดิ
โอ้ยเอเดนทำสวยมากเลยอันเนี้ย
ไหนเดน อุ้ยเดนสีสวยเดนเขาบอกว่าสีกว้างเหรอ
โน่นโน่นอัจฉริยะ
เฮ้ยเดนไล่สีสวยมากเอเดน
มันหยุดไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวพี่เขาทำต่อให้ครับ เราต้องไปกันแล้วครับ
ตาพวกเรา
เสร็จแล้วอ่ะสนุกอ่ะ
เอาไปยกขึ้นรถ
เดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เดี๋ยวเราทำบนล่มแก่งไง
วีเอาไป
ไปดิพี่เนี่ย